เย็นนี้ที่บ้านไร่ เฮือนเจ้าสบาย เฟรีฟาร์ม ค่ำแล้วเนาะ ดูบรรยากาศโดยรอบ ลมพัดเย็นสบาย คลายความฮ้อน คลายความเหน็ดเหนื่อย ความลำบากมาตลอดทั้งวันนี้ เดินไปเปิดแผงไฟโซลาร์เซลล์ที่ชายคาบ้าน พอท้องฟ้าสีฟ้าเข้ม ตัดกับแสงตะวันตกดินทิศตะวันตก ดูแล้วบรรยากาศทำให้สบายตาสบายใจ หายเหนื่อย ตอนมาตอนนี้กำลังหนักอกหนักใจนะ กับญาติผู้ใหญ่ที่เป็นไฮโซ นักธุรกิจใหญ่ของบ้านเฮา เปิ้นโทรมาไหว้วานให้ไปดูแลอาม่าของเปิ้น แม้แต่ยามหลับยามตื่น ยี่สิบสี่ชั่วโมง เปิ้นก็จะให้สินน้ำใจ ห้าร้อย ห้า ห้าคืนก็ สองพันห้าร้อย บาท สตางค์เนาะก็อยากได้แหละ แต่ว่าเรามาคิดทบทวนรายละเอียด กิจวัตรประจำวันหรือความเป็นอยู่ของเราที่ผ่านๆมาเนี่ย ต้องตอบปฏิเสธเปิ้นไปในช่วงบ่ายๆ ก็เลยรู้ว่า เออ ตัวเองยังติดสิ่งสำคัญในการทำภารกิจในแต่ละวัน สามสิ่งสำคัญด้วยกัน คือ หนึ่ง เช้ามาต้องสวดมนต์ไหว้พระ สามสิบ นาที ข้อสอง สิ่งสำคัญแหมอันหนึ่งก็คือเกี่ยวกับการทำงานออนไลน์ นั่งหน้าคอม อย่างต่ำ เจ็ด ชั่วโมงต่อวัน ทุกๆวัน
สิ่งสำคัญ สิ่งที่สามก็คือตอนเย็น ต้องแบ่งเวลา สามสิบ นาทีในการกายบริหารให้ร่างกายแข็งแรง
ซึ่งต้องใช้เวลานานถึง สี่ ชั่วโมงในการที่จะหาคำตอบที่ชัดเจน มีเหตุและผลและเป็นความจริง เพื่อที่จะโทรไปบอกเปิ้น เมื่อบอกเปิ้นไปแล้วความรู้สึกกดดันในใจมันก็หายไปเสี่ยง ในตอนยามค่ำที่บ้านไร่ของเฮา แม้ว่าจะเป็นบ้านหลังน้อยๆที่อยู่ท่ามกลางธรรมชาติไร่นาป่าสวนว่าจะมีเงินน้อยแต่ก็ยังพอกินอิ่มนอนอุ่น
แม้
มีความสบายใจเสมอ ซึ่งเอาเงินเท่าใดก็ไปซื้อความสบายใจมาบ่ได้แล้วสุขสบายใจ
อยู่
อยู่ที่ไหนเล่ามันจะเต้าอยู่ที่บ้านของเฮา สวัสดีเจ้า